สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ช่องวันหน่อยอยู่ในป่าได้จ้า อยู่ในป่ามาหาเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น หาเห็ดครั้งแรกในชีวิตค่ะบ่เคยหาเห็ดจักเทีย มื้อนี้ขึ้นภูพาน ขึ้นภูพานราชนิเวศมาหาเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศภูเขาด้วย เต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วช่องวันหน่อยจะพาพี่น้องมาหาเห็ดได้จ้ามื้อนี้ดีใจตื่นเต้นแห้ง ได้มาหาเห็ดครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตได้จ้ะเนี่ย บรรยากาศเงียบสงบ ตอนนี้ ยืนอยู่ผู้เดียว เห็นเห็ดแล้วค่ะพี่น้องเห็นเห็ดแล้ว เราจะถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ จ้ะพี่น้องเห็นเห็ดแล้วจ้า เห็ดอีหยังก็เอาโลดเนี่ยก่อนไปคัดแยกอีกที่นึงเพราะว่า บ่รู้เนาะค่ะว่าเป็นเห็ดอีหยังเดี๋ยวขอให้ อ่า เพิ่นเบิ่งว่าเป็นเห็ดอีหยัง นี่จ้ะ เก็บได้นิดนึงแล้วจ้า เก็บได้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเก็บสอง สองดอกนี่ก่อน มีแต่ดิน นี่เลยจ้าพี่น้องพอแล้วพอแล้ว กำลังบานงามเลยจ้า หาต่อหาต่อ นี่พี่น้องพออีกแล้ว จ้าได้อีกดอกแล้วจ้ะ หาต่อจ้า มันตาอยาก หกหกค่ะต้องหา เคลียร์เบิ่ง มีแต่ห้อยคนหา ห้อยคนเอาตีนกวดกวดหา หาห้อยเก่าเขา เพราะว่าบ่กล้า เข้าไปเลิกนะจ๊ะ ย่านหลงป่าเพราะเฮาบ่ได้ เป็นคนพื้นที่ นี่พ้ออีกแล้ว แม่นบ่นั่นโอ้ยบ่แม่น พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องดอกนี้บ่อยู่บ่หกปานใด ขาวเพอเวออยู่ อยู่บ่หกเลยดอกนี่ ชึบ สวยงาม อันนี้ อันนี้ลูกมัน สวยงามมาก ดอกนี้อยู่บ่หก หาต่อไปค่ะพี่น้อง เราก็ได้แต่เห็ดบานๆเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไง นี่ โอ้ย ขี้ดินออกจักหน่อยกัน เด็ดมันออก ทิ้งลงไป วางค่อยๆ นี่อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เก็บจังใดขามันก็สิบ่หัก บุ้ย คักคัก ดอกงามเลยพี่น้อง วางค่อยๆ โอ้ยได้อีกแล้วพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลย อืม โอ้ย ได้ มันแปรเถาแล้วตัวนี้ เถาก็เอาวะได้มาแล้ว เป็นไงเจ้าได้หลายบ่ใส่
พูดล่ะ
โอ้พ่อได้
อ่านั่นเดี๋ยว
ใส่ล่ะแม่
งามเลยครับเนี่ยแม่ง
งเนี่ยได้หมู่บ้านเฮ็ดละบัดนี้เฮา ใส่ล่ะหวน มีแต่ดอก
หาเพียนมันดูเพียนมันบ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เก็บน้ำเนี่ย
ดอกตุ่มๆ
ดู
แต่ว่าดินหลาย
โอ้ย
เอาเอาเก็บเก็บเอา เอาเก็บเลย
เอา
โอ้เห็ดยังนั่นนี่
เฮ็ดหางวัว
เห็ดหางว่า
เอาอีหลีเด้อล่ะ
เตี้ย
อืม
โอ้เจ้า
เอากระต้ามาด้วย
เก่งเนาะรู้ซื้อเห็ด
ได้ไหมกระต้าไหม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปหยิบกระตาให้
โอ้ยกันเลยเป็นหมูสิไข่อยู่เด้
เตี้ย
เคยเห็นบ่เห็ดดอกละกิโล นะ พวกเจ้าเคยเห็นบ่เห็ดดอกละกิโล
จังไดล่ะ
เอาย่างกิโลหนึ่งพอดอกหนึ่งแล้วเนาะ
<laughs> โอ้
เออ
โอ้ขามันใหญ่เนาะเห็ดหนังวัวเนาะ เอาบ่เอาอันดำๆออกดิ
โอ้ยมัน
มันสิไปเปื้อน
มันเปียก
เปื้อนแปะดอกอื่น
นี่เวลาว่างเห็ดเขาต้อง หันหน้ามันขึ้นอย่าหันนี่ขึ้น
อืม
ขี้ดินมันสิเข้าไป นี่ ไปละ มันมันเด้อ
โอ้ยขี้ดิน
โอ้คาปลาหลายตัวนี้
โอ้ย ไปต่อพี่น้อง หาเคลียร์เห็ดต่อจ้ะ
มาไก่มาแกง
อันนี้ผู้หยังผู้พ่านเตี่ย
ผู้พันแต่ว่าท่านได้ถึง ถึงตำหนักพนะ
อ๋อท่านได้ถึงตำหนักตำหนักของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็น
เป็นว่า เออตำหนักประเทศท่านจะฮอด
เป็นผู้ที่ชาวบ้านพากัน หาเห็ดทำมาหากิน ขายของอยู่อันข้างทางเพิ่น
ของปอกของป้าขาย
เออเพิ่นเก็บลงไปขายอยู่ข้างทางพี่น้อง
หาลูกไป
พออีกแล้วเห็ดอีหยังบัดนี้ เห็ดอีหยังนี่ กินได้บ่นี่ ได้อยู่
ว่าอีกอ่ะ
เห็ด
เฮ็ดยังไง
เห็ดน้อย เห็ดน้อยๆ
ไม่พูดว่าไม่ขอ
จะไปเก็บเห็ดละโงกเนาะ โอ้ยมาหกค่ะพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง
มีอยู่
งามเลยจ้ะ เฮ็ดอีหยังน้อยๆคนรอแค่แหล่บ่รู้จัก โอ้ งามๆเลย ไปต่อจ้ะบัดนี้ฝนก็ลงเม็ด โอ้พี่น้องอดถ่ายคลิปบ่ได้พุ่นน่ะ
โอ้
ฝนก็ตก
อ้าเจ้าคือหาเก่งแต่เฒ่า
ฝนก็ตกพี่มามามาเอาซอยนั่นน่ะ
เจ้าคือหาเก่งแต่เฒ่าแต่ข่อยคือบ่พอวะ
อืม ย่างกายไปเสยเลยเจ้า
โอ้ยก็บ่ได้ย่างมันนี่เนาะ
อืมเป็นกุ้มเป็นก้อนอยู่ เฮ็ดหยังล่ะนี่
เฮ็ดนาแล
<laughs> ข่อยก็เนี่ยจะเฮ็ดหน้าแหละ
อืม
อด
นาเจ้ามันแลเนาะ
อดถ่ายบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเด็ดเอาดอก
พุ่นนะ
โอ้ย
แต่ดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ยเสียดายถือคน
อืม
มันจะใคร
อืมน่ะเกือบมันเหยียบ ไปต่อ โอ้ยนายพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ด โอ้เห็ดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เอ้ยพุ่นนะพี่น้อง กวน ไงบ้าง กวน โอ้ย ฝนตก ฝนตกเมียน้ำพร้อม พูย พอแตะดอก บานๆ พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะปูด เห็นบ่จ้าพุ่นน่ะ ขี้ดินออกก่อน ส่วนเอาหมดทั้งสามดอกเลย โอ้ยก่อยมาขี้คานล่างแต่น้องน้ำล่าง น้ำเอากับสนุกเอาเนาะจ้ะ เออ เอากระตามาใกล้ๆกัน อืม เอาขามันออกจากหน่อยกัน โอ้ย เคียง เก็บอยู่ผู้เดียว ดอกกระดอกง่ายให้ โอ้ ถึงเท่า เขาว่าเอาเด้อมีแต่ข่อยละเอาผู้เดียวเฮ็ดเท่าๆ เต็มตาแล้วพี่น้อง อืมเอาขี้ดินออกจากข้าวกัน อึ๊บ เอา อึ๊บ เต็มตาแล้วพี่น้อง คุณน่ะป้าดกระเจ้ามาเก็บเห็ดนั่งกินข้าวอยู่หันพี่น้องเอ้ยเห็ดเกิดเด้อจ้าเห็ดเกิดอยู่ ภูพานค่ะพี่น้องเห็ดเกิดอยู่ภูพานเห็ดมาเด้อผู้ใดอยากมาตอนนี้เห็ดเกิดหลายค่ะ เห็ดเกิดหลายๆเลย นี่แม่ค้าก็มีคนเก็บก็มี นั่งขายพร้อมเก็บไปพร้อม ถุงละร้อยถุงละร้อยถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยถุงละกิโล
โอ้เจ้าคือบ่ลบขอความเดียวแกนะ
พี่โอ้มันหลายสิ รถก็เป็น
คลิปนี้ช่องมาน้อยขอลาไปก่อนค่ะ
ปัดทิมรถ
หิวข้าวแล้วค่ะ
เอ๊ะมันคือบ่เข้าไปอันเก่าอีกแล้วหันปัดด้วย
สวัสดีค่ะ